ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง วันนี้นะครับก็จะตรงวันพุธที่ 22 ตุลาคม พศ 2568 นั่นเอง ซึ่งนะครับใครที่รอติดตามนะครับ เฝ้าติดตามการ Minor Change ของ Isuzu 2025 นะครับ ไปสู่ 2026 ก็คงจะได้เห็นข่าวกันบ้างแล้ว ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยถามพี่ต่ายมาว่าเขาจะมีการเปลี่ยนหรือไม่ ซึ่งรอดูตุลานะครับ ซึ่งพี่ต่ายก็ไม่ทราบเหมือนกัน เป็นอันแน่นอนแล้วว่าตุลานี้อ่ะมีการ minor change จริง ๆ หลัก ๆ ข้อมูลนะครับที่พี่ต่ายทราบเนี่ย สีดำน่าจะมีเฉพาะ V-Cross นะครับ แล้วก็เทาเอลบรูซเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเทาใหม่แต่ว่าชื่อเทาอะไรเดี๋ยวพี่ต่ายไปดูให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ X Series เนี่ยไม่มีตัวแคปยกสูงแล้วนะทุกคน ถ้าใครอยากได้ยกสูงต้องไป 4 ประตู แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีการยกเลิกเกรด Z 4 ประตูเกียร์ธรรมดาอีกรุ่นหนึ่งมั้งนะ แล้วก็ราคานะครับส่วนใหญ่จะคงเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว 4 ประตูยกสูงเกรด M นะครับที่มีการปรับเพิ่มเนี่ย 20,000 บาทนะครับ ก็จะได้ ADAS แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้ากล้อง 360 องศาเข้ามา อันนี้ยังไม่ได้เห็นตัวจริงนะ เป็นข่าวคร่าวๆที่คนที่เขาไปเปิดตัวเนี่ยส่งมาให้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ต่ายต้องไปดูสเปคที่โบชัวแล้วก็ ดูที่ตัวรถอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมารีวิวให้อะมาถึงเรื่องความหล่อนะครับ ก็บอกเลยว่า MY 26 ก็ 26 เถอะ แกจะมาสู้ 25 ได้ยังไงวะ นี่ หล่อไม่แพ้กันนะครับ แล้วแต่คนชอบเลย ซึ่งตอนนี้ MY 25 เนี่ยเหลือน้อยแล้วนะ ราคาไม่ปรับเพิ่มนะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดเยอะกว่า อ่ะ ใครสนใจก็แจ้งมาได้ คันนี้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกรด S นะครับ สีขาวไซบีเรียน 749,000 บาท ไม่มีแล้วนะคนคันนี้เป็นคันสุดท้ายของจังหวัดบุรีรัมย์เป็นคันสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับ ลูกค้ามีการนะครับ ใส่เจ้าตัวล้อแม็กซ์เพิ่มเป็น แม็ก SUV ขนาด 18 นิ้วนะครับ ยางก็จะเป็น 255 50 18 นั่นเอง หรือว่าจะเป็น 255 55 เดี๋ยวพี่ต่ายดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดูให้นะครับ ดูให้นะครับ 255 50 นะครับทุกคน แล้วก็ตัวครอบยางเนี่ย ครอบตัวคาลิปเปอร์เนี่ยก็จะเป็นสีดำนั่นเอง หน้าตานะครับมีความหล่อเหลามากๆเลย จะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นสีดำตัดด้วยโครเมียม ไฟตัดหมอกยังไม่มีให้นะครับ เราสามารถเพิ่มเติมได้ แล้วก็ไฟหน้าเป็น multi-reflector ติดฟิล์มนะครับ ด้านนี้ คันนี้ก็จะติดฟิล์มด้านหน้า 40 ด้านข้าง 60 นั่นเองก็ ขับกลางวันก็ได้กลางคืนก็สบายนะ ตัว ไฟเลี้ยวรุ่นนี้จะไม่ได้อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับทุกคนก็จะไปอยู่ที่แก้มตัวถังตรงข้างฝากระโปรงแทน มีการจัดทรงนะครับ หน้า 1 หลัง 2 นะครับ มันจึงได้ทรงแบบนี้ เป็นสเต็ปที่สามารถขับก็ได้ใช้งานก็ดี ซึ่งลูกค้าจะมีการเอาไปบรรทุกผลไม้ส่งด้วย คือลูกค้าเนี่ย มีการ ใช้งานรถจริงๆนะครับคือเขาขายของเป็นพวกขนมเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่หนักมากเท่าไหร่แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลด้วยก็สามารถเอา4ประตูคันนี้ไปส่งได้เป็นเครื่อง 2.2 ประหยัดด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูแต่ว่าถ้าใครที่เอาตัวเตี้ยนะครับเราเลือกเจ้าตัว Max SUV เนี่ย มันจะมีการยื่นออกมานิดหนึ่งนะถ้าถามว่าแต่มีปัญหาเรื่องกับ คุณพี่ตำรวจจราจรไหมก็แน่นอนแหละนะครับการแปลงสภาพไปจากเดิมเนี่ยก็ต้องทำใจไว้นิดนึงนะครับอยากแซบอยากนัวก็ต้องตื่นเต้นนะ <laughs> ก็จะมีการยื่นมาให้ตัดปัญหาเลยนะครับถ้าใครไม่อยากมีปัญหานะครับก็ใส่คิ้วล้อเพิ่มอันนี้ก็จะหล่อไปอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวถ้ามีแต่งพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูนะครับเป็น SUV ก้านโค้งนะ นี่จัดทรงนะครับใช้สตัดปรับเกลียวนะครับเราสามารถคืนทรงเดิมได้อันนี้ก็จะเป็นลายยางเขาถามว่าล้นเยอะไหม ประมาณหนึ่งนิดเดียวนะครับบางคนก็อยากได้ล้นมากกว่านี้แต่อันนี้ก็นิดนึง นะ กระจกตัวเกรด S นะครับปรับด้วยไฟฟ้าแล้วมือเปิดเนี่ยเขาจะเป็นตัวสีดำนะครับตัดกับโครเมียมที่เราใส่เพิ่มให้ก็หล่อมากๆเลยทีเดียวกระบะ liner เรามีให้เรียบร้อยลูกค้าเอาไปวิ่งขนของขายได้เลยตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังไม่มีนะครับไฟเบรกดวงที่3มีให้ด้านหลังจัดทรงลงไป2นิ้วใส่กองโลนั่นเองนะครับนี่ กันชนท้ายในรุ่นนี้ไม่มีมาให้นะครับมีกล้องมองหลังให้ 749,000 บาท หล่อๆแบบนี้ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 Max Force นั่นเองตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ163 แรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนั่นเองรอบเครื่องยนต์นะครับ 3,600 รอบเนี่ยคุณได้รอบเต็มๆละคุณได้แรงม้าเต็มๆละ 163 แรงม้าแล้วก็ตั้งแต่ 1,600 รอบถึง 2,400 รอบคุณก็ได้แรงบิดเต็มๆละ 400 นิวตันเมตร การรับประกันเครื่องยนต์นะครับยาวนานมากๆแสนกิโลเมตร3 ปีนั่นเอง เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูภายในกันนิดนึงรุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ นี่ ภายในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับบุนุ่มให้ด้วยผ้าเกรดพรีเมียมพวงมาลัยไม่ใช่พวงมาลัยสิตัวกระจกนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ยูริเทนนะครับหน้าจอMID ก็เป็นหน้าจอมาตรฐานรีโมทมีมาให้นะครับไม่ต้องติดเพิ่มแล้วแล้วก็ตัวนี้จอกลางของเขาเนี่ย จะกว้างอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับทุกคน Android Auto Apple CarPlay นะครับมีให้เรียบร้อยเป็นแบบไร้สายด้วยนะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับว่าควรจะเปลี่ยนเกียร์หรือไม่เปลี่ยนเกียร์เนี่ยอยู่ที่หน้าปัดด้วยนั่นเองเบาะที่เห็นนะครับเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนี่ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับแต่ว่าด้วยการออกแบบการดีไซน์มันทำให้เจ้าคันนี้ขับได้สะดวกสบายอยู่แล้วแหละนะ ด้านหลังนะครับ นั่งได้สะดวกสบายไม่แพ้รถเก๋งเลยทีเดียวนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือเขาสามารถบรรทุกได้ด้วยนี่จุดขายของเขาไม่มีแอร์ด้านหลังให้นะครับถ้าใครอยากได้แอร์ด้านหลังเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ตัวเกรด Z ขึ้นไปนะแต่เกรด Z นี่น่าจะมีการตัดไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าของเขาอุ้ยหล่อมากเลยทุกคน บุหลังคาผ้าบุหลังคาก็จะเป็นสีเทานะครับหมอนรองศีรษะมีมาให้ทั้ง3ตำแหน่ง เดี๋ยวเอาลงนิดนึง สำหรับใครที่หายางอะไหล่นะครับก็จะอยู่ฝั่งนู้น เครื่องมือใส่ยางอะไหล่นะครับก็อยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ใครที่ออกรถนะครับ ในช่วงตั้งแต่ ปีนี้เป็นต้นไปเลยก็ว่าได้อย่าลืมนะครับ กรมธรรม์ต้องมีการระบุชื่อขับขี่นะครับเพราะฉะนั้นใครไม่มีใบขับขี่ก็ไปทำซะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดู โอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับแล้วก็พี่ต่ายฝากนิดนึงไปติดตามที่เพจต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับสอบถามราคารถได้แบบเรียลไทม์เลยแล้วก็ตัวเบอร์โทรของพี่ต่ายเองเนี่ย 0850172902 เป็นเบอร์โทรพร้อมกับ ID Line นะไปแล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวตัวใหม่มานะครับจะ ถ่ายให้ดูนะอันนี้ก็ดูเป็นตัว MY26 ก็ไม่ใช่ตัวเก่าก็เป็นตัวที่รอเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัวใหม่เขาก็ไม่ได้ชิ้นก็แก๊กนี่แต่ตัวนี้รอบอกเลยมา MY25 รอมาเลย